จิ้งจอกเฒ่า ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พยายามจิ้งจอกเฒ่า ในเมื่อโลดแล่นบนกระดานหุ้นไทยแล้วก็ต้องพยายามให้ถึงที่สุด ไม่ไหวก็ต้องพัก ต้องรอ เชื่อว่าคงจะมีรายการทำราคาปิด ให้ดูดี มีอนาคตให้มากที่สุด ปีหน้า เริ่มต้นใหม่ แบงก์กสิกรไทย มุ่งสู่ อาร์ โอ อี เป็นสองหลักปี หกสิบเก้า แบงก์กสิกรไทย คาดยอดผู้ใช้ เค พี แอล ยู เอส ปี หกสิบแปด เพิ่มล้านราย เป็น ยี่สิบสามจุดเก้า ล้านรายและมุ่งสู่ อาร์ โอ อี เป็นสองหลักปี หกสิบเก้า รอ เดล เอ ซี ซี อี ที จิ้งจอกเฒ่าร้องเพลงรอ ดี อี แอล ที เอ และ ซี ซี อี ที วานนี้พักวันนี้มีแรง โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม